สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจตุพรฟาร์มนะครับผมวันนี้เราก็พามาดูแม่พันธุ์ที่คอกของเรานะครับ ตัวนี้ แม่โบ๊ทนะครับ ตัวนี้เอาอีก ใครเห็นใครที่ติดตามอยู่ก็น่าจะรู้นะครับ แม่นี้คือ อ่าลูกสาว คารูแปดร้อยนะครับ แต่ว่าตอนที่เราส่งจดนะครับ เราทำหลอดหายนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนก็เลยจดเป็น เอฟ หนึ่ง ธรรมดานะครับ แต่ว่า เจ้าของเดิมเขาก็บอกเป็นลูกอ่าคารูแปดร้อยนะครับ ดูครับ เนื้อตัวดีนะครับตะหนอกตั้ง หลังตรง หลังเป็นกระดานเลยครับ เจ ที พี เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็สถานะตอนนี้นะครับ ก็ท้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม ท้องกับพ่อ ซูเปอร์แมนนะครับ เราก็หวังว่าจะเอามาปรับ เรื่อง โครงสร้างนะครับ โครงสร้างเรื่องส่วนสูงครับ แม่นี้ค่อนข้างที่จะจะเตี้ยนิดนึงนะครับ ค่อนข้างเตี้ย เพราะว่าน่าจะสูงราวๆร้อยสามสิบห้าได้นะครับ เป็นเบียดร้อยสี่สิบนะครับ แต่ว่า จุดเด่นก็คือ เนื้อตัวครับ แล้วก็เอ้ยพลังมัดกล้ามเนื้อครับ เนื้อตัวและมัดกล้ามเนื้อนี่ค่อนข้างแน่นเลยครับ สำหรับใครที่ดูนะครับ ดูครับตูดเขายังกับวัวขุนเลยนะครับ ใครที่เห็นตอนเอามาใหม่ๆครับ ตั้งแต่ อ่าคลิปเก่านะครับ ก็เป็นวัวที่มี มีเนื้อตัวเยอะอยู่แล้วนะครับ ดูนี่ครับ โอเคครับ ก็รอดูผลงานนะครับ ก็น่าจะคลอดประมาณ ต้นปีหน้า เพราะตอนนี้ท้องได้ประมาณสองเดือน ต้นปีหน้าไหมวะ น่าจะช่วง กุมภามีนาเนี่ยครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่ครับ ส่วนยืนข้างนี้ลูกสาวเลชิปนะครับ ไว้ดูคลิปหน้า โอเคครับ